เห็นเขาบอกว่ามันมีเมื่อ สองสาม วันที่แล้วอะมันมีไฟเหมือนแบบว่าเป็นสะเก็ดไฟหลุดๆออกมาจากตรงหลังซอย แต่ไม่มีใครมาดู
คือเขาทำที่ที่บุบวนทับเนี่ยมันมันใช้งานไม่ได้อยู่แล้วอะ
เจออยู่องค์สององค์แล้วก็เจอเศษตังเหรียญบาทเหรียญห้าเนี่ยครับ
เกิดเหตุไฟไหม้ชุมชนบ่อนไก่บ้านเรือนเสียหายกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน ต้นเพลิงเกิดจากอะไร แล้วหลังจากนี้พวกเขาจะทำยังไงต่อ ติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ไอ้เหี้ย ล่าสุดตรงข้ามบ้านกูจ้า
ฮะ
กี่บาททอง
กี่บาท ประมาณสี่บาทค่ะ ตอนนี้คือเป็นบ้านเราใช่ไหม
เนี่ยค่ะบ้านพี่พี่ชาย
อ๋อแล้วคือมาหา
ใช่ช่วยช่วยเขาหา
อ๋อค่ะ
มาหาทองครับ
หาทอง
ครับผม
แล้ว
มาหาทองแล้วก็ มาหาพวก พงพระเครื่องพระเครื่องด้วยครับ
อืม
ไปหมดเลยครับ
เราเราเจออะไรไหมตอนนี้
นี่ครับ เจอแค่เศษตัง
เศษ
เศษตังของลูกไงครับ
อืม เป็นยังไงบ้างพอมาถึงที่บ้าน
ครับผม ก็ แย่ครับ สูญเสียก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ ไม่มีความหวังครับ
แต่ทำไมเราถึงมา
เผื่อแบบว่า ดวงดียังมีโชคอยู่ยัง ยังพอเจอ ถึง ถึงเจออาจจะไม่สมบูรณ์ก็อย่างน้อยเป็นกงเป็นก้อนละลายแล้วก็ยังเอาไปคงมาขายยังช่วยได้หน่อย
คือเขาทำที่ที่บุบวนทับเนี่ยมันมันใช้งานไม่ได้อยู่แล้วอะเขาทำเขาไปทำให้ตรงนู้นทำใหม่แล้วไอ้ตอนนี้มันไม่ได้ใช้ไปทำประปาเขาไม่ได้เอาหัวออกทางถ้าเขาทำอะไรนี่เพิ่มเติมมาเขาก็เลยทับไปแค่นั้นเองอันนี้มันใช้ไม่ได้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เขาทำถนนทำท่อใหม่ของเก่าเนี่ยคือว่า ใช้ไม่ได้มันมานานแล้ว
กี่ปีแล้ว
โอ้ยสาม ตรงนี้ขึ้นขึ้น มันมันใช้ก่อนไม่ไม่มันใช้ไม่ได้ก่อนแล้วอะ ตรงนี้มันขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะยี่สิบแบบยี่สิบยี่สิบปีเกือบยี่สิบปีอันนั้นก็ประมาณสามสิบปีเนี่ยไม่ได้ใช้สามสี่สิบปีอ่ะมันนานแล้วอ่ะมันนมนานนะตั้งแต่ก่อนทำถนนนี่ทำถนนนี่มันก่อนอีก ก่อนสร้างนี้อีก แค่นั้นเอง
แต่เขาไม่ได้เอาออกไปแค่นั้น
ใช่เพียงแต่เพียงว่าเขาทำท่อใหม่ท่อประปาใหม่แล้วก็ไป ทำประปาเขาจัดการอ่ะนะเขาก็ทำท่อหัวแดงให้ให้เสริมทางนู้นไงเอาไปแทนทางนู้นทางนี้คือไม่ได้ใช้เท่านั้นเอง
ตั้งแต่ที่บูมออกมาผมก็ไม่ได้อยู่ในนี้แล้วผมออกไปข้างนอกแต่เขาบอกว่าไฟมันขึ้นไวมากไวแบบว่าลามไปมั่วหมดเลยเพราะว่าสายไฟอ่ะ มันน่าจะลามจากสายไฟด้วย
คือเรามองว่ามันเกิดจากสายไฟหรือเปล่า
ใช่ครับ มันแล้วมันพันกันแบบพัวพัน
อืม
สายไฟเนี่ยมันมันพาดกับบ้านเราด้วยไหม
ใช่ครับมันพันกันไปมั่วหมดเลย
แล้วมันเป็นจุดที่พันเยอะที่สุดในตรงนี้หรือว่าจุดอื่นๆก็พันแบบ
มันก็พันแบบนี้เหมือนกันแหละครับ
อืม
ม ที่ผ่านมาเคยมีลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะในพื้นที่
มันเห็น เห็นเขาบอกว่ามันมีเมื่อ สองสาม วันที่แล้วอะ มันมีไฟเหมือนแบบว่าเป็นสะเก็ดไฟหลุด ๆ ออกมาจากตรงหลังซอย แต่ไม่มีใครมาดู
อ๋อลักษณะคล้ายกันใช่ไหม
มีแจ้งเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่มีเลยครับ
อืม ก่อนหน้านี้เราเคยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปไหมว่าสายไฟในชุมชนเนี้ยมันดูผุพันอันตรายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่มีเลยไม่ได้แจ้งเลยครับ